สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็น random ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ สาเหตุที่เป็น random ก็คือ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เห็นหัวข้อเห็น topic ที่ออมใส่ไว้ น่าสนใจเนาะอยากที่จะคลิกเข้ามาดูนะ เห็นแคปชั่นที่ออมโปรยหัวไว้อะไรเงี้ยก็แปลว่าช่วงนั้นๆเนี่ยพลังงานของเราอะลิงก์กันนะคะ คลิกกันนะคะ ก็เลยทำให้คุณนั้นกดเข้ามาดูในช่วงเวลาใดก็ตาม นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็น random ของชาวธาตุน้ำในหัวข้อที่ว่าเขา กำลังคิดอะไรอยู่นะจ๊ะ เขา กำลังคิดอะไรอยู่กับชาวธาตุน้ำเขากำลังคิดอะไรอยู่กับชาวธาตุน้ำ Six of Swords Two of Pentacles Nine of Cups The Sun Two of Cups ใต้สำรับนะคะ Knight of Swords เขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาววันอาทิตย์หรือสิงห์นะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาหาทางที่จะคืนดีกับคุณปะคะ อารมณ์เหมือนกับว่า เหมือนเขากำลังหาทางที่จะประคับประคองคุณน่ะ คือเขากำลังคิดอะไรอยู่ออมมองว่าตัวเขาเองนะคะมีความหงุดหงิดมีความไม่ได้อย่างใจมีความหึงหวงอะไรบางอย่างกับคุณ นะคะหรือว่ามีอาการแบบ อยากที่จะ มาหาเดี๋ยวนี้ไปหาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือ เป็นความใจร้อนอะไรบางอย่าง ในตอนนี้นะคะ เนี่ยมัน มีสภาวะอารมณ์ร้อนๆนิดหนึ่งนะSix of Swords ออมมองว่าคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีภาระเนาะมีภาระต้องดูแลใครรับผิดชอบใครเป็นม่ายมีลูกติด นะคะต้องดูแลภรรยาเก่าต้องดูแลสามีเก่าต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่มีภาระมีหนี้สินอะไรเงี้ยเหมือนดูเขาเป็นคนมีภาระนะคะมีอะไรต้องรับผิดชอบนะคะแล้วก็ดูจะเป็นภาระระยะยาวสำหรับเขานะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีสองแบบนะคือลงเรือเดียวกันลงเรือลำเดียวกันกับคุณแล้ว พยายามประคับประคองกันอยู่นะแบบแรกคือลงเรือลำเดียวกันแล้วประคับประคองกันอยู่แบบที่สอง คือมันเป็นการเคยจากกันไป นะคะเคยจากกันไปแล้วก็ออกแนวแบบว่าประคับประคองพยายามจะประคับประคองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ่านแบบแรกก่อนนะคะ สำหรับพลังงานที่ เขา ลงเรือลำเดียวกันกับคุณ ต่อให้มีอุปสรรคยังไงเขาก็จะลงอยู่ในเรือลำเดียวกันกับคุณนี่แหละ คนคนนี้เนี่ยต้องการประคับประคองคุณไว้เพื่อความสุขของตัวเขานะคือตัวเขาเองอาจจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองแหละนะ Nine of Cups คือแบบเป็นคนแบบสุขนิยมมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วการที่มีคุณไว้เนี่ยมันเติมเต็มความสุขของตัวเขาอันนี้เราก็โทษกันไม่ได้นะคะ บางทีเราก็ฝากความสุขไว้ที่คนอื่นมันเป็นไปได้ไงนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากลงเรือลำเดียวกันแล้วว่าเราผ่าอุปสรรคมาด้วยกันเพราะฉะนั้นฉันจะประคับประคองเธอนะคะแบบว่าเพื่อเติมเต็มความสุขของฉันนะแล้วก็ ตัวฉันเองเนี่ย เหมือนกับรู้แล้วว่า เธอเนี่ยคือคนที่ใช่ที่สุด นะคะอันนี้คือในเคสที่ลงเรือลำเดียวกันแล้วแล้วเขาอยากประคับประคองคุณไว้นะ เขาน่าจะมองว่า คุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดเขารู้แล้ว นะเขารู้แล้วตอนเนี้ยเขากำลังคิดอยู่เลยว่าเนี่ยรู้แล้ว คนนี้แหละเนื้อคู่ฉันคนนี้แหละคือคนที่จะให้ความสุขฉันได้หรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้ว Knight of Swords คืออะไร เขาอาจจะหงุดหงิดใจที่อะไรสมมุตินะถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นรักทางไกล หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการประคับประคองระหว่างคนสองคนน่ะ ตัวเขาเองอาจจะไม่ค่อยพอใจหรือหงุดหงิดหรือหึงหวง นะคะเพราะฉะนั้นการที่เขาจะหงุดหงิดหึงหวงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าเอ๊ะฝั่งชาวธาตุน้ำมีอีกคนนึงไหมสมมตินะ มีอีกคนนึงไหมเขาก็เลยมีการหงุดหงิดหึงหวงแต่ว่าอยากจะประคับประคองคุณอะไรประมาณนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะคิดในทิศทางลักษณะที่คุณเป็นคนที่ใช่ ที่อยากประคองไว้ในชีวิตนะอะไรเงี้ยแล้วก็อารมณ์แบบใจร้อนเขาใจร้อนอะไรขอดูก่อนดิ เขาใจร้อนหรือเขาหงุดหงิดอะไรเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาอยากจะเหมือนเป็นแบบมีเป็นคู่คุณเร็วๆอยากจะแต่งงานกับคุณเร็วๆอยากจะมั่นหมายเร็วๆหรืออยากจะมี18บวกกับคุณเร็วๆก็ได้นะคืออารมณ์มันเหมือนเอ้ยมันอยากจะมีอะไรที่มันแบบ ผูกพันเป็นพันธะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบแรกนะแต่อีกแบบนึงคือเหมือนเขาอาจจะหึงหวงที่ หรือมีความหงุดหงิดใจอะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยยัง มีคนเก่าๆป้วนเปี้ยนแสดงว่าเป็นไปได้ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะยังมีครอบครัวป้วนเปี้ยนอยู่ก็ได้ นะคะหรือมัน toxic ด้วยเรื่องของงาน toxic กันด้วยเรื่องของหนี้สินผูกพันกัน toxic ด้วยเรื่องของ สังคมสิ่งแวดล้อมบางอย่างการงานบางอย่างอะไรอย่างนี้ก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ย แบบ มันไม่ได้อย่างใจนะคะในสิ่งที่มันเป็นเรื่อง toxic หรือสิ่งที่ติดพันอะไรบางอย่างนะ อันนี้คือในทิศทางแรกนะคะสำหรับถ้าเกิดว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วเขาอยากประคองคุณไว้นะคะน่าจะรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ ทีนี้ในเคสที่เขาเคยจาก กันไปคุณกับเขาเคยจากกันไปออมมองว่าเขาน่าจะอยากประคับประคองคุณน่ะแล้วก็เหมือนกันแหละคุณอาจจะเป็นความสุขของเขามาเติมเต็มความสุขให้เขาหรือเขาอยากจะประคับประคองคุณไว้ในลักษณะแบบ เหมือนมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนอะนะคะ happy happy กันไปอะไรแบบเนี้ยอยาก ที่จะมาคืนดีกับคุณน่ะ นะคะอยากจะแบบ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยได้หันหน้ามาคุยกันเร็วๆใจร้อนนะคะใจร้อนอยากจะหันหน้ามาคุยกันเร็วๆอยากที่จะ ได้มาคืนดีกันเร็วๆนะคะเป็นไปได้แสดงว่าในเคสที่ลงเรือลำเดียวกันเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาใจร้อนว่าเขาอยากจะมีโมเมนต์ดีๆกับคุณเนาะเนี่ยอยากจะได้แบบกินข้าวด้วยกันมองตากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะอยากมีโมเมนต์โรแมนติกกับคุณเร็วๆก็ได้ใจร้อนตรงนั้นก็ได้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจากห่างกันไปแล้วก็คืออยากที่จะมา คืนดีกันนะคะสิ่งที่เขากำลังคิดนะ ทีนี้เรามาดูหน่อยว่า แล้วเขาจะทำยังไงนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาคิด แล้วเขาจะทำยังไงอะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับชาวธาตุน้ำนะคะ Five of Cups Six of Cups Page of Swords Ten of Swords The Star ใต้สำรับนะคะ โอ้ Three of Swords สิ่งที่เขาจะทำกับคุณ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ สิ่งที่เขาคิดคืออยากคืนดีอยากที่จะมีโมเมนต์ดีๆ สิ่งที่เขาจะทำ แสดงว่าคนคนนี้นะคะชาวธาตุน้ำบางทีเนี่ย ไพ่ค่อนข้างที่จะชี้ชวนไปในลักษณะของคนที่แบบว่ามีประเด็นในลักษณะเคยผิดหวังเคยเสียใจมีเรื่องราวบางอย่าง เสียความรู้สึกกันไป นะคะออมมองว่าคนคนนี้น่าจะยังคิดถึงอยู่ อยากจะเคลียร์ว่า จะได้กลับมาไหมนะคะคนคนนี้อยากจะเคลียร์ใจกับคุณว่าจะได้กลับมาไหมเขายังคิดถึงนะเขายัง มีความทรงจำกับคุณเขายังอยากกลับมาอยากเคลียร์แต่ว่ามันไม่เป็นผลหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยในบางเคสถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ต้องการจะเคลียร์ใจในลักษณะที่จะประคับประคองจะกลับมาแล้วมันไม่ work อะนะคะกรณีมันไม่ work เนี่ย เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยหนึ่งละนะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นถ้าการพยายามประคับประคองคุณไว้หรือการเคลียร์ใจกับคุณ นะคะมันไม่สำเร็จออมมองว่า สิ่งที่เขาจะทำคือก็คงจะเทค่ะนะ เทค่ะเพราะว่าเจ็บไม่เอาละ นะถ้ามันเคลียร์ไม่ได้ถ้ามันไม่สามารถที่จะกู้มิตรภาพดีๆกลับมาได้ก็โอเคไม่เป็นไรเคลียร์ เทจบ นะคะสามดาบ ทีนี้ เมื่อกี้ออมก็แวบเข้ามาสำหรับเคสที่ลงเรือลำเดียวกันจำได้ไหมคะที่ออมพูดนะสำหรับเคสที่ยังไงยังไงก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วเราจะประคับประคองกันไปออมมองว่าเขาอาจจะไม่โอเคกับคนเก่าๆที่ยังป้วนเปี้ยนนะ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยออมว่าเขาอยากให้เคลียร์เหมือนกันนะเหมือนเขา ผิดหวังเสียใจกับคนเก่าๆที่ยังป้วนเปี้ยนเนี่ยแล้วเขาต้องการที่จะเคลียร์เนาะ นะคะเขาอยากจะให้เคลียร์คนเก่าเพราะว่าเขาเนี่ย ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ในเชิงแบบ สบายๆเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันว่าถ้าชาวธาตุน้ำมีคนเก่าป้วนเปี้ยนเขาเหมือนอยากให้เคลียร์จบอะ อยากให้เคลียร์จบเพราะเขาเจ็บนะเนี่ยอยากให้เคลียร์จบเพราะเขาเจ็บค่ะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นฝ่ายมีคนของเขาซะเองเนี่ยมีคนเก่าป้วนเปี้ยนอะออมมองว่าเขากำลังคิดเรื่องตัดจบ กับคนเก่าของเขา นะคะ เนี่ย เป็นไปได้นะ สิ่งที่เขาจะทำเพราะอย่างที่บอกไง เขาคิดที่จะคืนดีกรณีจบกันไปกรณีมีเรื่องผิดหวังกันเนี่ย นะกับกรณีลำเรือลำเดียวกันเขาอยากจะมีโมเมนต์ดีๆกับคุณถูกไหม เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะมีโมเมนต์ดีๆกับคุณน่ะเขากำลังคิดเรื่องการเคลียร์จบกับคนเก่าอยู่เพราะว่า มันเป็นสามดาบไง นะคะ แต่ถ้าเป็นในเคสของคนที่เคยรู้สึกไม่ดีต่อกันแล้วรอการคืนดีอันนี้ไม่แน่อาจจะมีการเทการจบกันก็ได้นะคะเนี่ยนะ มันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะคืนกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการจบนะคะเพราะว่ามันเจ็บอะไรประมาณนี้ จะเคลียร์ให้จบ เพราะว่าเจ็บ อีกกรณีหนึ่งที่อ้ำพูดไปไงว่า ถ้าเกิดว่า คุณมีคนเก่าของคุณน่ะเขาดูอยากให้คุณเคลียร์จบ นะกับคนเก่านะคะเขาไม่อยากได้รักสามเศร้าอ่ะประมาณเนี้ย เรามาดูบทสรุปแล้วกัน แล้วบทสรุปนะคะชาวธาตุน้ำกับคนคนนี้จะยังไง บทสรุปชาวธาตุน้ำกับคนคนนี้จะยังไงคะ Queen of Pentacles The Death Justice Five of Cups Judgment ใต้สำรับ Page of Swords อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะชาวพิจิกชาวตุลนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมบทสรุปเป็นยังไงมาดูกันเนาะ บทสรุปเอาใน3เดือนใน3เดือน ใน3เดือนความสัมพันธ์นี้นะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันก็คงจะยังมีเรื่องราวให้สอดส่องมองดูกันอยู่หรือว่ามีเรื่องราวอะไรบางอย่างยังต้องเคลียร์กันอยู่ในเรื่องราวของความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจนเอกสารทะเบียนสมรสใบหย่านะคะเอาว่าในห่วง3เดือนมันเป็นห่วงเวลาที่ยังต้องมีการสอดส่องมองเพื่อเคลียร์อะไรบางอย่าง นะคะอันนี้อมจะอ่านรวมๆแล้วนะอมจะไม่อ่านสถานะแยกแล้วนะคะคือรวมไปเลยว่ายังต้องมีเรื่องราวให้ต้องคุยเคลียร์กัน คือเอาจริงๆคุณกับเขาคนนี้ออมว่ามันมีความมั่นคงบางอย่างอยู่แหละ นะคะหรือความสัมพันธ์นี้มันเกี่ยวข้องกันในลักษณะของการงานนะคะ เรื่องเงินผลประโยชน์อะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกันบางอย่างก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องผลประโยชน์แปลว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันคงจะมีความมั่นคงอะไรกันบางอย่างอยู่แต่ว่ามันก็มีการสงวนท่าทีอยู่ด้วยไง นะคะมันมีการสงวนท่าทีกันด้วยแล้วมันก็ยังมีความแบบไม่ได้อย่างใจเลยอยู่ตรงนี้นะคะหรือมีความเสียความรู้สึกกันอยู่ตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีการ เคลียร์บางอย่างเพื่อที่จะจบ นะใน3เดือนเนี่ย นะคะเพื่อที่จะจบเพื่อที่จะได้ปลดปล่อยกันไป นะคะ ปลดปล่อยอะไรบ้างอะเช่นเคลียร์จบเพื่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปลดปล่อยคนเก่าออกไปนะคะหรือว่ามีการเคลียร์จบ คืนดีกันไม่ได้แล้วก็จบกันไปปลดปล่อยกันไปประมาณนี้นะคะ เนี่ยในห้วง3เดือนนี้นะคะ บทสรุปคงจะอยู่ในระหว่างการเคลียร์เพื่อที่จะปลดปล่อย อะไรบางอย่างให้มันหลุดพ้นให้มัน ได้โล่งใจอะนะคะประมาณนั้นนะ โอเคค่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้เนาะ มีประเด็นไหนที่ต้องถามไหมไม่แล้วแหละคงครบแล้วล่ะนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะเอาล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมวันนี้ Aom Magic Tarot ก็จะลาชาวธาตุน้ำไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย